มุกกระจกทำไมเปื้อนจังเลย สวัสดีค่ะ นี้ก็ อยู่ไหนนี่ บ้านหลังนี้เหรอ
ก็นู่นไงซาเล้งแก
อ๋อ
เสียงอะไร
ชุบ ครูเอก็พาน้องนนท์มา <laughs> หารถเจ้าของมอไซค์เมื่อเช้านะคะ ที่เฉียวชน แกเจ็บนะคะ
ตามลงมา
น้าตาสวัสดีค่ะ เดี๋ยวออกตลาดดิ
เออ
บอกจังไดเตรียมของไว้แล้ว
โอ้ย
เตรียมของ
เออ
นี่
แล้ว
มันบอสไปขายแต่ปลากับนี่
ให้ไปขายแต่ของเพิ่นอันเฮาบ่ได้ไป
อ๋อ
เป็นยังไง
ขาย
ถ่ายได้ไหม
บ้างครับ
ปลามัน เอาไว้ก็ได้
วินลูกบ่
หัวโนบอก
เวียนหัวบอก
ซื้อแบรนด์มาให้
เรียน
อ๋อเวียนหัว
แกเวียนหัว
เวียนหัว
จ้ะเวียนหัว
นะคะ
เวียนหัวกับวินนี่เหมือนกันไหม
อันเดียวกัน
อันเดียวกัน
เหมือน
ภาษาลาวมาวิ่งเนาะ ไปทางนี้
หัวโนบอก
ใส่ผู้ใดโอ้ยไปซื้อ
มาเยี่ยมคนนี้
ผู้นี้บ่
คนนี้
ไปซื้อกับข้าว
ขอโทษครับ
น้ำดีดีตัวบักหล่า
ไป
ค่ะ
เอายกให้ป้ายกยกยก
หายเร็วๆนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ต่างคนต่างมองไม่เห็นเนาะ
นี่ค่ะ
โอ้ยยังว่าบัดสิเจ็บมันก็บ่ยากเนาะคนเฮาว่าซั่นว่า
จะไปขายอะไรนี่ ขายของ
ขายไก่ย่าง
ขายไก่
โอ้ไก่
เอ้าขาย
ย่าง
ย่าง
ไก่ย่างอยู่ไหน
ไอเตี้ย
ตลาดนี่แหละ
โอ
ก็ตลาด้ไงซอยสุดท้ายอ่ะ
วันนี้จะขายแต่ไก่อย่างเดียว
ขายแต่ไก่
อันทางนี้ไปก็ไปขายแกง
ขายแกง
เอาเงินแสนไปเก็บด้วยค่ะกรุณาเอาไปเมียนด้วยนะคะ
เอาไปเขาถมดินแล้วเงินแสนปี
แม่นวะ
รู้จักกันครับ
รู้จักกันกับคุย
อ่ะ
สนิท
สมัยแม่อยู่ตลาดไง นี่แหละน้าหมูคนเหมาผักยายด้วงเนี่ยแหละคนนี้แหละ
นั่งดี
โอ
ๆคนเหมาผักยาย
แฟนเพิ่น้ว่า อันบักหำน่ะมันเคยไปซื้อกับข้าวให้เฮาอยู่ดีว่าซั่น
จ้า
แฟนเพิ่นว่า
จ้า
โอ้ยข้อยวิ่งข้อยบ่ได้เบิ่งผู้ใดดอกว่าซั่นจักผู้ใดเป็นผู้ใดเดียว
จ้า
ว่ามันรถอันผ้าปีน
อืม
ว่ามันซาเล้งผ้าปีน
ค่ะ
ที่ไหนได้ เฮาตรงรถเอง
ลงรถเองใช่ไหมลงเอง
แบบมันโล่งไงแบบ แบบอันบักหลานี่ขึ้นมาเนาะเห็นอยู่
อืม
ไอ้เฮาก็แนวมันเป็นซาเล้งเนาะ
ครับ
ค่ะ
เฮาก็ นั่งอยู่กับแฟนบ่กับแฟนบ่ ฝั่งนี้มันสิเป็นว่างๆเนาะซาเล้งเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ผักขี้เหล็กเฮาก็อยู่กลาง
ค่ะ
นั่นแหละผักขี้เหล็ก
ไปเก็บผักขี้เหล็ก
บ้านนี่ เออไปเก็บผักขี้เหล็กสิมาแกงขายมื้อแลงนั่นแหละเออ
เอ อสิมาแกงขาย
อ๋อทำเอามาทำกับข้าวขายตอนเย็น
ก็ไปจั่งซี้ ทุกมื้อไปทุกมื้อมื้อวานไปเก็บอยู่โน่นสอสอน่ะ
น้าแกขยัน
อืม
แกชอบขี่รถเก็บผักขี้เหล็กเก็บยอด
เก็บ เออเก็บผักขี้เหล็ก
โอ้
เออ
เก็บใบยะนาง
เปิดพัดลมยิ่งตะหนาวได้ป่ะนี่
เออใบยะนางเก็บสะเดา
ไปอาบน้ำมามั้ง
ไปอาบน้ำมาเมื่อกี้นี่
คันแม่นแวะเก็บใบยะนางน่ะบ่ก็สิบ่ได้สวนกับบักหลาบักหลาสิไปก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ
บาดนี้ว่า
พอดีว่าได้จอด
เออว่าสิไปเก็บอยู่หม้องป่าต้นสนแม่นบ่เออ
ค่ะค่ะ
เลยว่าเออมื้อนี้บ่เก็บดอกใบยะนางเฮามีอยู่ว่าซั้น
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมา
ก็เลยตะเลิดขี่มาแบบ
ค่ะ
ถ้าเก็บใบยานางคงจะไม่โดน
จ้า
ไม่ได้เจอกันเนาะ
ก็สิบ่เจอบักหลามัน
ค่ะ
วิบวิบวิบไปแล้ว
ค่ะ
อันนี้ก็ขี่ของเฮามาเรื่อยๆ
เดี๋ยวอันนี้ถ่ายได้ใช่ไหม
ค่ะ
อันก็เห็นอยู่เดะ
กลัวแกว่า
ก็เพิ่นก็เบิ้นเบิ้นเบิ้นมาก็นึกว่าเพิ่นสิฮอด
แวบเดียวเองนะ
แยกเพิ่นสิจอดอ่ะ
นี่แหละอุบัติเหตุเขาว่าเนาะ
ค่ะ
เพิ่นบ่จอดนะ
ผม
ผมสวน
เปิดมาอะไรขึ้นเฮ้ย
เออ
สวนกับลุงอ้ำมาไงพอลุงอ้ำพูดมาสี่แยกมาปุ๊บก็ไปปึ๊บ
หกล้อกับซาเล้ง เอ้า คิดในใจจะไปดีบ่เห็นว่าทีมเราทีมงานหกล้อ
เต็ม เชื่อบ่ ถ้าแฟนน่ะ
แวบเดียว
ตัดสินใจเตลิด
นี่แหละเขาว่าอุบัติเหตุมันแวบเดียวจริง
เบรกเป็นเบรกคือ
บ่
ใช่ครับ
สองบ่
ๆเห็นอยู่นู่นเลย
อืม
จั่งใดก็บ่
อันนี้ตัดสินใจเบรกกันบ่
ก็คิดว่าจะผ่าน
บ่เบรกบ่เบรก เลี้ยวไง
ไอ้นี่เบรก ไอ้เฮานี่เบรกอยู่เบรกเราหัก
ค่ะ เบรกเราหักเลย
หักสไลด์โค้งอะ
สไลด์โค้งกลับขึ้นนะ
หัก เออวันนี้หน้าเลย
เออ
แต่ถ้า
ตกรถ
บ่ข้อยบ่ได้ตกตอนนั้น
หักซ้ายนะพลิก
ตกตอนผู้นี้มาซน
แต่นี่มันหักขวามันตามน้ำเลย
บ่แม่นซนดอกเฉี่ยว
หักไปอย่างนี้
ค่ะเฉียว
ใช่ครับ
เฉี่ยว
มันชน
โดน
เฉี่ยวฝั่งทางไอ้
ไปแล้วนะ มันไปชนไอ้ตรง
ซาเล้งที่บ่มีคนนั่งน่ะ
โดนตูดซาเล้ง
อืมค่ะ
ชนตูด
เฉี่ยว
ฝา
ซาเล้ง
มา
ท้ายอ่ะฝาท้ายซาเล้งอ่ะ
เฮาก็เลยนึกว่ามัน
ชนปุ๊บแล้วก็กระเด็นมาชนกันอีก
นึกว่ามัน
ถ้าไม่มีฝาท้ายซาเล้งก็จะผ่านปั๊บพอดีเลย
ค่ะ
แม่น
อ๋ออันนี้มันโดนฟ้าผ่า
มันมีฝาท้ายซาเล้งซาเล้งกันวะ
นั่น
ค่ะ
มันก็ตำตรงลวดมันเกาะอยู่นะ
แหละ ป้าแล้วว่า
อ๋อ
แล้วก็มากระแทกนี่จักหน่อยหนึ่ง
ร ถซาเล้งเฮาพาปีนเผาว่าซั่นเฮาว่า
อืม
รถซาเล้งเฮาบ่ได้ปีนเผา
ล้มไหมซาเล้งไม่ล้มใช่ไหม
บ่
ซาเล้งไม่ล้ม
หมุน
หมุนเฉย
หมุน
หมุน
หมุนไม่เสีย
เออหมุน
หมุนไม่เสีย
ๆหมุนรอบหนึ่งเหมือนเขาเหมือนเราขี่หมุนน่ะผู้หญิง
เหมือนเขาขี่หมุนน่ะ
เขาขี่ไปสิแล้ว
ค่ะ
ถามว่ามันลบลบใน
ค่ะ
นี่คนขับนะคะ
กับ ใส่แล้วเขาหมุนกลับมึงสิ
หมุนกลับไง
หมุนกลับ
กลับมึงสิมันกับใส่ปุ๊บปักไปพอดีเขาเลยหันหน้าความว่าพี่ได้แบบ
เอา <laughs> หมุนรอบหนึ่ง
เออหมุนน่ะซาเล้งหมุนน่ะ
ไปรอบนึงพอดีอ่ะเออ
หน้าหมุนเสียหน้าเลยตกรถ
เฮาว่า เฮาเลยว่าจั่งใดอันตอน
เขาหมุนในรอบนึงพอดีน่ะ
ได้รอบหนึ่งมันบ่ตกผู้นี้มาใส่ท้ายก็เลย
อ่า ตก
มันมองฟ้าถ่ายซาเล้งนั่นแหละ
บาดนี้ตก
แยกนี้ประจำเลยแยกนี้
เอาอันนี้ลง
ประจำค่ะสายหนึ่งสายสอง
ประจำ
บ่อย
สายหนึ่งกับสายสองนี่ตรงนี้
ประจำ
มันเนินไง
ประจำครับ
แยกวัด
ค่ะ
ตรงแยกมันเนินไง
ดวง
แยกวัดดวงแยกเนี้ย
เออ
มันเหมือน มันเหมือนคือมันมอง
มันโล่งอยู่นะแต่บางครั้งเหมือนมีอะไรมาปิด
เหมือนมองไม่ชัด
เออเหมือนบางตา
อืม
เพิ่น
ตั้งแต่
หลายรายแล้วตรงเนี้ย
ก็ว่า บักหลาน้อยก็ว่าผมมองไม่เห็น
ตรงนี้รถบัสนะครับ
ไอ้เฮาก็วิ่งเนาะ
เห็นตรงเนี้ยเสา
ค่ะ
ไอ้เฮาก็วิ่งวิ่งเนาะจักไผเหลียวเห็นบ่เห็นข่อยวิ่งละตอนนี้จักไผเป็นไผข่อยบ่ได้เหลียวเบิ่งผู้ใด
ค่ะ
ฮู้แต่ว่าวิ่ง วิ่งอย่างเดียว
ค่ะ
ถามหาแต่ยายหม่อง
อืม
อันผู้ผัวนั่นกอดเฮาไว้ซาเล้ง
อืม
อันลูบตั้งหน้าผากเป็นจั่งใดเฮ้ยเป็นจั่งใด
เออ เออ
ไอ้มือเฮาก็ซาเล้งเฮาเก่งเนาะแบบเฮา
ค่ะ
มันชา
เส้นเนาะ
มันชัน
ไหมครับ
เส้นข้างเดียวคือมันเจ็บไฟนี่
อ๋อ
ตกจากซาเล้งเลยใช่ไหม
ตก
ตีลังกาเลย
หวยหัวฟาดพื้น
ไม่รู้ไปท่าไหน
อืม
ไม่รู้ไปท่าไหนเหมือนกัน
ดีแต่ไม่น็อกเนาะหัว
บ่ฮู้ว่าไปท่าใด
ดีแล้วไม่
ฟาดพื้น
แต่
น็อก
ฮู้แต่ว่าหัว
ผมหลบมาปุ๊บผมก็มอง
อันนี้
กระโดด
เห็นอยู่นะ
ลูกคือแล่นส่วน้เอาเมียมาดิ
โอ
กำลังบอกตอนนั้นมันเขากลับรถได้แล้ว
เออ
ค่ะ
ว่ามัน กลับมาให้ตกเนี่ย
ค่ะ
กลับมารอดแล้วเนี่ยไหม
ค่ะ
ผมรอดไปต่ำพอดี
เออเราเลยตกเลย
เริ่มตกตอนนั้นเลย
เออตอนรถเฮาตำนี่แหละ
เออ อืม
เอาก็เลยไปเฮา
โอ้ขันว่าหากลับเนี่ยก็ ใส่กันเต็มๆมันอาจจะเหยียบคอ
ค่ายาเท่าไหร่ครับ ค่าโรงพยาบาล
โอ้ค่ายาบ่แพงดอกมันแพงนำค่าเอ็กซเรย์
เอ็กซ
โอ้ยใช่ล่ะ
เอ็กซเรย์
อ๋อเอ็กซเรย์สมองใช่
เอ็กซเรย์ทุกเลยเพราะ
หัว
ทุก
เฮาเจ็บฝ่ายเดียว
ใช่ใช่
เพราะว่าหัวฟาดพื้น
เฮาบอกหมอว่าบานเพิ่นก็เอาใบอันนี้มาให้เนาะเพราะว่า
1,070 บาท
เดี๋ยว
มัน
เลื่อนรถให้ผมเด้อรถเก๋งคันหนึ่ง
เออให้เพิ่นออกไป
อ๋อค่ะเดี๋ยวเอขยับให้
นี่ออก
เพิ่นเอาแต่ใบนี้มาให้เพราะว่ามันเป็นส่วนหัว
นนท์ ขับเป็นไหมรถเก๋ง
ไปให้พี่เหี่ยวไป
โอ้ย
คุยกันเอาเด้อไปเด้อไปขายของก่อน
เออ
โอ้
ค่ะ
จะไปขายของ
<laughs> แกจะไปขายของตลาดนะคะ
ถ้าเขาไม่เอาปลามาส่งก็ไม่เป็นไรหรอกเขาเอาปลามาส่ง
เขาเอาปลามาส่งก็เลย
อ๋อ
เพชรเอ้ย
จ้าถ่ายรูปแม่เต็ม อีหน่อยสิไปอีใหญ่สิอยู่กับแม่ อีใหญ่เฮ็ดงานอยู่น้องครัว
อ๋อ ค่ะอืมเลี้ยงลูกสาวซอย
เฮ็ดเป็นแม่
ค่ะ
ผู้นั้นสิไป ขายของ
ได้ยัง
นั่งดีๆขึ้น
เออ ค่อยลุกขึ้นแล้วเอ๊ะอี
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
ช้างเลี้ยว เบรกมือ
อะไรอ่ะ
เออ
<laughs>
เออ
เอาโอ้
จะไปขับรถจะไปเฮ็ดงานบ่ล่ะ ทำไมไม่ไปล่ะ
จังหวัดตอน
ฮะ
บ้านนอก
ไม่มาเรียนตั้งแต่รถ
ว่า
เอามาช่วย มาช่วงนี้เราก็
ต้อง
มันเป็นยังไงมัน
ไป
เป็นกับเราหรือว่ามันเป็นกับอะไรเหรอ
ไม่รู้น่าจะเป็นกับ
ฮะ อยู่ที่
ไม่รู้ครับ
อันนั้นหรือเปล่าที่ดวงเรานะลูกเนาะ
ครับ ครับ
ป้าก็ว่างั้นแหละป้าก็ว่าโอ้ดีนะ ที่ป้าไม่ตายนะ
อืม
<laughs> ป้าคิดอย่างนี้แหละ ป้าโอ้โหรถเข้ามาอย่างแรงดีๆนะที่ป้าเจ็บเจ็บแค่นี้เนี่ยพูดถึงว่าป้าก็ไม่อยากเจ็บหรอก
ดีแต่ไม่น็อกเนาะหัวฟาดพื้น
นี่แหละหัวปูดนี่บอกใครๆก็ว่า
ค่ะ
ทำดีแต่น้องไม่น็อกไม่น็อกหมอก็ถามว่าป้าหมดสติไหม
อืม
ป้าเป็นลมไหมไม่ แล้วป้าจำได้ไหมทุกอย่างตั้งแต่นู่นจำได้จำได้ทุกอย่าง บอกเนาะ
นั่นแหละดีเป็นไม่มาก
ดีดีแต่ว่าเราอันนี้แต่มันนี่แต่ว่ามันเวียนแล้วก็มันเจ็บ เจ็บฝ่ายนี้แหละฝ่ายเดียวนี่ ฝ่ายขวาเรานี่แหละ ที่แรกมันก็ไม่เป็นไรเนาะแค่เวียนเวียนไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บเฮ้ย
พ่อนึกว่าลูกติดในรถเนาะ
พ่อขายกไม่ขึ้นข้างนึง
ลูกติดพ่อไม่
พ่อถาม
เขาก็บอกว่าเอ๊ะทำไมเห็นเดินมาดีๆ
ได้ติดแม่ ค่ะ
ทีนี้หมอก็บอกให้แฟนจับขายกขึ้นยกลงข้างนี้เนาะเออเหมือนกับว่าเส้นมันใหม่ๆเนาะ
อืม
เจหมูค่ะ
เส้นมันยังเก่งๆอยู่ไง แขนก็ยกไม่ค่อยได้ไง แต่ ขยับบ่อยๆมัน อย่างว่าแหละไม่น่าหรอกคนเราเวลา มันโดนอุบัติเหตุปุ๊บแล้วมันมีความรู้สึกตัวไงเดี๋ยวต่อไปข้างหน้ามันก็ ถ้าคนเป็นเยอะเนาะ
จ้ะ
มันก็จะเริ่มมีอาการ อย่างว่าโอ้ดีนะที่เราถือว่าเรายังโชคดีอยู่และ
อืม
เจ็บอยู่แค่นี้ว่าแต่ก็ไม่อยากเจ็บเด้อ
ค่ะ
ประกันทำตั้งหลายอันน่ะแต่ก็ยังไม่อยากใช้เงินประกัน
เขาสิได้ใส่บ่ลูกเขาได้ใส่
นั่นแหละยังว่าอยากให้ลูกให้เต้าให้ผัวคอยมา
เออบ่อยากให้ลูกใส่เนาะเออ
อยากเป็นประกันเงินของก็ยังแบบ
แกบอกว่ายังไม่อยากใช้เงินประกัน
เจหมูมีอารมณ์ขันนี่ไหมเจหมู
เออ
อืม
บ่เป็นหยังดอกแต่ว่าหมูวิ่งบ่เป็นหยังหลายดอกวิ่งกับธรรมดาที่เฮาเจ็บน่ะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้น้องนนท์ก็ได้มาขอ
มันก็ บ่เขาเจ้าโทรมาแฮงว่าให้กินเหล้าขาวว่าซั่น
<laughs> โทษคุณป้าแล้วนะคะ ก็เดี๋ยว
ข้อยบ่เคยกินกินแก้หยังแก้ช้ำใน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ว่าซั่นโอ้ ย
บ๊ายบาย